สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุรนันท์วันนี้นะครับ อยู่กับผมสุรนันท์เวชชาชีวะ เราพบกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ ทุกวันเราจะเชิญแขกผู้มีเกียรติผู้ที่อยู่ในกระแสข่าว และผู้ที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมผู้ฟังอาจจะมีคำถาม อยากให้ผมถามแทน วันนี้นะครับในโลกยุคปัจจุบันนี้มีโรคต่างๆ มากมายนะครับ วันก่อนเราก็คุยกันไปหลายโรค โรคหนึ่งซึ่ง เป็นโรคเก่า แต่มีเทคโนโลยีใหม่ๆ มาในการรักษานะครับ ก็คือโรคที่เกี่ยวกับ ตานะครับ วันนี้ผมได้ รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับ จากแพทย์หญิงหทัยรัตน์พิพิธวิจิตรกรจักษุแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านจอประสาทตาและต้อหิน โรงพยาบาลจักษุรัตนินสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
หมอครับ ตาของคนเราเนี่ย บางทีแต่ผมพูดแบบคนทำคนไทยปกติเลยนะ
ค่ะ
เกิดมามีสองตาก็รู้สึกว่าเออมันมีไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย แต่โรคตาในประเทศไทยนี่มีเยอะใช่ไหมฮะ
มีเยอะค่ะ
มีอะไรบ้างครับที่เป็นหลักๆอยู่
เอ่อที่เจอหลักๆเลยที่เจอประจำเลยเนี่ยอันแรกคือต้อกระจกแต่ต้อกระจกเนี่ยไม่จริงๆไม่อยากให้บอกว่าเป็นโรคนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นขบวนการตามอายุเหมือนผมหงอกหูเหี่ยว
ต้อกระจก เออ โอเคผมใช้ผมใช้ผมใช้โอ้โหแมนพูดแล้วเดี๋ยวรู้สึกตัวเองแก่ลงผมผมใช้คำว่าโรคเนี่ยอาจจะผิดตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไป
ค่ะ
คือมันเป็นอาการ
ค่ะ
ปกติบางครั้งก็คือแก่ลงก็จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่บางทีคนไม่รู้สึกอ่ะ
ใช่ค่ะ อืมถ้าต้อกระจกเนี่ยส่วนใหญ่จะรู้สึก
คนคนอายุคุณหมออาจจะอายุน้อยกว่าผมมั้ง
<laughs> น่าจะน้อยกว่า
อาจจะอาจจะอาจจะไม่รู้สึกแต่พออายุมากจะรู้สึกใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่เป็นคนที่ผู้สูงอายุหน่อยเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอพูดปั๊บอาจจะรู้เลยฉันเป็นแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอย่างผมเนี่ยพออายุสี่สิบปั๊บใส่แว่นเลย
อืม
เพราะมีความรู้สึกว่าตามันเปลี่ยน
ค่ะ
โรคพวกนี้มามีโรคอาการประเภทหนึ่งคืออาการมากับการเปลี่ยนแปลงของอายุเพราะฉะนั้นต้อกระจกเนี่ยหนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เยอะไหมครับคนไทย
เอ่อก็คือจริงๆถามว่าถ้าต้อกระจกเนี่ยคือทุกคนเนี่ยต้องเป็นเพียงแต่ว่าเป็นมากเป็นน้อยเป็นเร็วเป็นช้า
อืม ครับ
นะคะแล้วก็เป็นเอ่อชนิดคือต้อกระจกคือเลนส์แก้วตาที่มันขุ่นนะคะเพราะฉะนั้นบาง
อืมอืม
บางคนขุ่นขุ่นตรงผิวบางคนขุ่นในเนื้อเลนส์ซึ่งพวกนี้มันจะมีผลต่อระดับการมองเห็นคือบางคนอาจจะเป็นแม่บ้านเอ่อสายตามัวลงก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องทำอะไรต้องไปแก้ไขมัวในระดับที่ยังมองเห็นอยู่
ครับ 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 อืม อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าเป็นเนี่ยเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแต่ว่าเออ
บางคนก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆมัวมั่วเข้าก็บอกเออไม่เป็นไรแก่แล้วฉันก็ตามัวอย่างนี้แหละ
ใช อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ป้องกันได้ไหม
ต้อกระจกเนี่ยจริงๆป้องกันไม่ได้เหมือนเหมือนตอนเนี้ยเราก็ไม่สามารถป้องกันให้ผิวเราไม่เหี่ยวไปตามอายุได้เพียงแต่ว่าอาจจะชะลอให้เขา
อืม เอา ฉีดยาเข้าไปไง
<laughs> อาจจะชะลอให้เขาช้าลงได้นะคะโดย
ครับ ครับ
เราเชื่อว่าส่วนหนึ่งของต้อกระจกเนี่ยจะเกิดจากการที่
อืม
โดนแสง ยู วี อัลตราไวโอเลต
อ๋อครับ
ที่มันมากับแสงแดดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องไปออกแดดบ่อยๆ
อืมอืม
หรือว่าขับรถนะคะ
อืม ฮะ
ก็ควรจะใส่แว่นที่มีกัน
ใส่แว่น
ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใส่แว่นดำ
ใช่ค่ะคือ
แต่ต้องมีกัน ยู วี ด้วย
คือแว่นจริงๆสีเนี่ยไม่เกี่ยว แต่ว่าต้องมีเคลือบกัน
อืม
ยู วี
อ๋อ
คือแว่นตาใสๆเนี่ยก็มีเคลือบกัน ยูวีได้
อ๋อที่ก็มีตราติดว่าอันนี้กัน ยู วีกี่เปอร์กี่เปอร์เซ็นต์หรือเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นแล้วเนี่ยรักษาได้ไหมครับ
อ๋อ ต้อกระจกนี่รักษาได้ค่ะโดยการสลายต้อนะคะซึ่งเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีปัจจุบันนี้เราใช้อัลตราซาวด์
ครับ สลายต้อ อืม
นะคะ เป็นมาตรฐานทั่วโลกนะคะ ต่างจังหวัดทุกจังหวัดตอนนี้เนี่ยก็มีเครื่องมือสลายต้อกระจกอันนี้
อืม อืมคือคือคือฉายแสงอะไรเข้าไป
นะคะ ทั่วประเทศไทย เออไม่ใช่การฉายแสงค่ะ คืออัลตราซาวด์คือพลังงานเสียงความถี่สูงนะคะ
อืม อ๋อโอเค
แล้วเข้าไปทำให้เกิดความร้อน ทำให้ให้เลนส์เนี่ยมันแตกเป็นชิ้นเล็กๆ เหมือนเราแบ่งเค้กอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ดูดเข้ามาในท่อ
อ๋อ
แล้วก็ใส่เลนส์แก้วตาเทียมเข้าไป
โอเค
นะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยถ้าไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ภายในสัก
ครับ
สามถึงสี่ วันคนไข้ก็จะเห็น ได้ค่อนข้างดี
เห็น แล้วก็อยู่ไปได้หรือว่ามันจะก็จะ
อยู่ไปได้ตลอดเลยค่ะ
อยู่ไปได้ตลอดจน
อ่าเลนส์
สิ้นลมหายใจ
อ่าค่ะเลนส์แก้วตาเทียมตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกชนิดพิเศษเพราะฉะนั้นจะอยู่ไปในตาเราตลอดเลย
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นก็ไม่เสื่อม
ค่ะ แต่ถ้าอายุเกินสองร้อย
อืม
ปีนี้ก็อาจจะ
อ๋อไม่ถ้าเป็นมัมมี่ก็อาจจะเจอแต่แก้วตาไง
<laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะ
<laughs> โรคอื่นๆฮะแล้วต้อหินต้อกระจกกับต้อหินผิดผิดกันไหม
โอ้คนละเรื่องเลยค่ะก็ต้อหินเนี่ยเกิดจากการที่มีความดันในลูกตาสูง
ฮะต้อหินนี่คืออะไรครับ
จนลูกตาแข็งเหมือนหิน
ครับ
ก็เลยเรียกว่าต้อหินนะคะ ต้องอันนี้ต้องทำความเข้าใจเพราะคนไข้หลาย
อืม
ๆ ท่านที่มารักษาเนี่ยหมอรักษามาตั้งนานแล้วทำไมยังไม่เอาหินออกให้ฉันสักทีอะไรอย่างเงี้ยคือจริง
ใช่ใช่ อืม
ๆ ไม่ได้มีหินอยู่ในตา
<laughs> อืมอืม
นะคะเกิดจากแรงดันตาที่สูง แล้วก็ตัวแรงดันตาที่สูงเองเนี่ยก็ไปกด
ครับ
เส้นประสาทตา เส้นประสาทตานี้จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างลูกตาเรากับสมอง
ครับ
คือเป็นเหมือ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 นสายไฟอะค่ะ
แรงแรงดันตานี่มาจากอะไรความดันโลหิตสูงหรืออะไรฮะ
เอ่อไม่เกี่ยวเลยค่ะแรงดันตานี่คือในลูกตาเราเนี่ยมันจะมีตัวสร้างน้ำแล้วก็มีมีช่องให้น้ำออกจากตานะคะ
ไม่เกี่ยว อืม อืม อืม
มันจะมีสมดุลของเขาอยู่ทีนี้คนที่เป็นต้อหินเนี่ยคือการที่เอ่อมีไอตัวทางระบายน้ำเนี่ยมันมีการตีบตัน
อืมอืม ออกมาท่อตันในนาในตา
หรือว่ามีอะไรไปปิดไว้ใช่อะค่ะ
ฮะมันก็แข็งตัวขึ้น
ก็ทำให้น้ำมันออกจากตาไม่ได้
แห้ง อันนี้ classify เป็นโรคหรือเป็นอาการ
เป็นโรคค่ะต้อหินนี้เป็นโรคเลยค่ะ
อันนี้เป็นโรคใช่ไหม นี่เป็นโรคเพราะมันตีบตันมันผิดปกติ
ใช่ค่ะ ไม่ได้เกิดกับทุกคน
ป้องกันได้ไหมอ่ะผมต้องถามอย่างนี้
เอ่อป้องกันได้ไหม คือเนื่องจากว่าต้อหินเนี่ยมันเป็นโรคที่ส่วนใหญ่แล้วเราเชื่อว่ามันเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมนะคะเอ่อมันไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับปัจจัยภายนอกนะคะ
อืม อือฮึอือฮึ
เพราะฉะนั้นเอ่อการป้องกันเนี่ยคงจะทำไม่ได้นะคะแต่ว่าอันหนึ่งที่แนะนำคือว่าควรจะต้องได้รับคนไข้ที่อายุเกิน
ครับ
สี่สิบ ปีเนี่ยจะมีความเสี่ยงการเกิดต้อหินสูงกว่าคนอายุน้อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราอายุเกิน
อืม
สี่สิบ ปีเนี่ยอย่างน้อยปีละครั้งที่ไปตรวจตานะคะ
ไปตรวจตา
แล้วก็ ส่วนใหญ่เวลาไปตรวจตาเนี่ยจักษุแพทย์เขาจะวัดความดันตาให้
ก็นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งของรายการสุรนันท์วันนี้นะครับผมอยู่กับคุณหมอหทัยรัตน์พิพิธวิจิตรพิพิธวิจิตรกรนะครับซึ่งเป็นจักษุแพทย์เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันโรคโรคหนึ่งซึ่งซึ่งมากับความชราครับทั้งผมต้องอยากรู้ด้วยเพราะว่าเมื่อกี้คุยนอกรอบเนี่ยบอกว่าห้าสิบก็เป็นแล้วผมเหลืออีกสามปีเดี๋ยวต้องรีบเตรียมตัวไว้ก่อนครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครับ
เขาคนนี้คือคนที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจ พิทักษ์สิ่งแวดล้อม เขามองเห็นอนาคต และเขากำลังจะเปลี่ยนโลก เพราะเขาเก็บขวดแก้วไปขายเพื่อรีไซเคิล เปลี่ยนชีวิตคุณ เปลี่ยนมารีไซเคิลบางกอกกลาส
เชิญพบกับกอล์ฟไมค์
ว่าไงไหม ไปเที่ยวเป็นไงบ้างล่ะ หนุกดีถ่ายรูปมาเพียบเลย แล้วพี่ก๊อฟเป็นไงบ้าง เหงาอะดิ อยู่คนเดียวอ่ะ ไม่เชื่อหรอกเห็นอยู่กันตั้งเยอะ รู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย อืมเหงา iMobile ที วี หกสองหก มันมากกว่าทีวีโมบาย ดูทีวีฟรีคมชัดทุกช่อง ไม่ต้องจูน จาก iMobile by สามารถ
เทคนิคดูดี เรียนรู้ที่จะรักตัวเอง แล้วอย่าลืม ดูแลตัวเอง เทคนิคสำคัญ คิดจะดื่มน้ำ ดื่มคริสตัล
Post Today เจาะข่าว เสิร์ฟข่าวร้อนสะท้อนข่าวลึก ด้วยมุมเฉียบคมของบรรณาธิการ Post Today กับทีมผู้ประกาศข่าวมืออาชีพ Post Today วิเคราะห์ ตรงสถานการณ์ครบถ้วนวันต่อวันตามติดใกล้ชิดประชาชน สุรนันท์วันนี้ถามตรงทุกคำถามเพื่อคำตอบที่จริงใจและชัดเจน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทางทีวีทีวีและ Next Step พร้อมกันทั้งสองสถานี
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสุรนันท์วันนี้นะครับผมอยู่กับคุณหมอหทัยรัตน์พิพิธวิจิตรกรจักษุแพทย์จากโรงพยาบาลรัตนิน
ค่ะ
โรคหนึ่งซึ่งเมื่อกี้คุยกันเนี่ยคือโรคเกี่ยวกับ เอ เอ็ม ดี เขาเรียกอะไรฮะ
เอ่อถ้าเป็นภาษาไทยนะคะคือโรคจุดศูนย์กลางจอรับภาพเสื่อม
ครับ จุดศูนย์กลางจอรับภาพจอรับตาคนเราในจอรับภาพอยู่ด้านหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะคือจอรับภาพเนี่ยคือถ้าเปรียบลูกตาเราเหมือนกล้องถ่ายรูปมันนะคะคือจอรับภาพเราก็จะเป็นเปรียบเหมือนฟิล์มที่เป็นตัวรับภาพนะคะ
อืม อ่า เหมือนฟิล์ม เดี๋ยวนี้เขาไม่มีฟิล์มแล้วคุณหมอ <laughs> เขาเป็นจอดิจิทัล <laughs> ก็เหมือนกับไอ้จอข้างหลังเนี่ยนะโอ่เคโอเค
ก็ ใช ค่ะแล้วก็
อ่า
ตัวเนื้อเยื่อประสาทพวกนี้มันเป็นเนื้อเยื่อบางๆนะคะที่ขึงอยู่ที่ผนังลูกตาด้านหลังนะคะ
ครับ อืม
ทำหน้าที่รับภาพแล้วพอรับสัญญาณภาพมาก็จะแปลงสัญญาณภาพเป็นสัญญาณประสาทแล้วก็ส่งไปที่เส้นประสาทตาไปที่สมองสมองก็จะเป็นตัวประมวลภาพทั้งหมดใช่ค่ะ
ครับ ครับ อืม อืม อันนี้ก็คือด้านหลังเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องต้อในช่วงแรกเนี่ยต้อกระจกอะไรต้อหินอะไรนี่อยู่ด้านหน้าใช่ไหม
ค่ะ อยู่ด้านหน้าของลูกตา
อันนี้คืออยู่ผนังด้านหลังเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ครับอ่ะโรคที่เป็นจอประสาทเสื่อมเนี่ย
ค่ะ
เป็นโรคหรือเป็นอาการอ่ะ
เป็นโรคค่ะเป็นโรคเป็นโรคเลยค่ะคือไม่ได้เกิดกับทุกคน
เป็นโรคใช่ไหมอันนี้อืม ไม่ได้เกิดกับทุกคน
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพออายุเท่านี้จะเสื่อมลงไป
เอ่อคือโดยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเซลล์ประสาทตาหรือเซลล์ทั่วร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีการเสื่อมแต่ว่ามันจะเสื่อมลงช้าๆกว่ามันจะเสื่อมจนใช้งานไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็อายุใกล้ๆร้อยร้อยปีอะไรแล้ว
เสื่อมอยู่แล้ว อืม ครับครับ
นะคะแต่โรคนี้คือการมีการเสื่อมที่เร็วกว่าอายุ
มันเกิดจากอะไรครับ
เอ่อจุดศูนย์กลางจอภาพเสื่อมเนี่ยถามว่าเกิดจากอะไรคือว่ามันเกิดจากเซลล์เซลล์ที่แถวบริเวณจุดศูนย์กลางจอภาพซึ่งส่วนยกตัวอย่างเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยคือตรง
ครับ
เซลล์ตัวนี้มันจะเป็นตัวรับภาพตรงที่เราโฟกัสไปตรงจุดจุดนั้นน่ะนะคะตรงจุดศูนย์กลางเลยเนี่ยเซลล์ตัวนี้มันมีการค่อยๆตายไป
อืม ครับ ครับ ค่อยๆตายไป
นะคะ ทีนี้ถามว่าปัจจัยเนี่ยที่ทำให้มันตายเร็วตายเร็วกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ย
อืม ครับ
อันที่หนึ่งก็คืออายุนะคะคือถ้ายิ่งอายุมากโอกาสที่เซลล์มันจะตายเร็วก็
อืม แล้วถ้าเราดูร่างแลร่างกายไม่ดีมันก็เหมือนกับเซลล์อื่นๆ
อ่า ใช่ค่ะแล้วก็เอ่ออันที่สองเนี่ยก็คือการสูบบุหรี่นะคะการสูบบุหรี่เนี่ยเพิ่มจากการศึกษาทั่วโลกเนี่ยเขาพบว่าเพิ่มความเสี่ยงในการเสื่อมของเซลล์ตรงนี้ถึงสี่เท่าถ้าเทียบกับคนที่ไม่สูบบุหรี่
ครับฮะฮะ อ่า ครับ อ่านอกจากเซลล์ปอดจะพังแล้วนี่ก็เซลล์ตาด้วย
เซลล์ตาด้วยค่ะนะคะแล้วก็อันที่สามเนี่ยก็คือผู้หญิงในวัยหมดประจำเดือน
ครับฮะ อืม
นะคะก็จะเจอได้จะเจอได้บ่อยกว่าผู้ชายในวัยเดียวกัน
อืม อันนี้เพราะความเปลี่ยนแปลงในร่างกาย
เกี่ยวกับฮอร์โมนในร่างกายค่ะ
ครับครับ
แล้วก็อันที่สี่เนี่ยก็คือว่าพันธุกรรม
อืมฮะ
นะคะ ถ้าเรามีคุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องสายตรงที่เป็นโรคนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสที่อาจจะเป็นนะคะ
อืม อืม อืมอืม
ส่วนอันสุดท้ายคือคนที่เป็นโรคพวกหลอดเลือดเช่น
ครับ
ความดันโลหิตสูงคอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะคะพบว่าเซลล์พวกนี้มันก็จะมีการเสื่อมเร็วกว่าที่ควรจะเป็น
อืม อ๋อ ถ้าพอมันเสื่อมแล้วมันไปทำให้เกิดอาการอะไรฮะ
เเวลาเสื่อมเนี่ยคือเนื่องจากเซลล์ตัวนี้เป็นตัวรับภาพใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยไอ้จุดที่เรามองไปเนี่ยถ้าเป็นระยะเริ่มต้นเนี่ยจุดที่เรามองไปเนี่ยมันอาจจะมีการนะคะ
ครับ อืม อ๋อจะเบี้ยวจะไม่จะไม่เบลอเหมือนสายตายาวตามอายุใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือถ้าเป็นสายตายาวตามอายุพอใส่แว่นแล้วเนี่ย
อ่า ครับมันจะชัด
จะชัดแต่ อันนี้ใส่แว่นแล้วก็ยังแบบภาพมันก็ยังบิดเบี้ยวส่วนใหญ่คนไข้ถ้าเป็นเริ่มเลยเนี่ยจะบิดเบี้ยวก่อน
บิดเบี้ยว ครับ
ถ้าเป็นมากๆนะคะมองไปตรงกลางเนี่ยภาพมันก็จะ มืดไปเลยคือตรงกลางไม่เห็นไปเลย
มืดไปเลยเป็นคล้ายๆวงกลมมืดๆเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าเราจะเอาขึ้นจอได้หรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวโปรแกรมเนี่ยเราเราให้ขึ้นจอดู
เป็นวงกลมดำๆค่ะ ค่ะ
นะครับมันจะมืดๆเป็นกลมๆเมื่อกี้คุณหมอให้ผมดูเนี่ยเหมือนวงดำๆแต่อันนี้ไม่ใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ
blind spot ปกติใช่ไหมบางทีเรามีอย่างเนี้ยอย่างผมมองเนี่ยมันมีจุดดำๆเล็กๆเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นไหมหรือว่าคนละเรื่องกัน
ค่ะ เอ่อ อ๋อไม่เกี่ยวค่ะคือไอเอ่อจุดบอดโดยทั่วๆไปที่เราเรียกศัพท์แพทย์ว่า
อืม
blind spot เนี่ยทุกคนจะต้องมีอยู่แล้วมันคือจุดตรงที่เส้นประสาทตาเนี่ยมันมาจ่ออยู่ที่ผนังลูกตา
อืม อืม อ๋อ
นะคะซึ่งจุดนั้นเนี่ยจะไม่มีเซลล์ประสาทในการรับภาพ
มาต้องให้ท่านผู้ชมเข้าใจเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกโอ๊ยตายฉันมีตาดำเป็นไอ้นี่ขึ้นมาไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
แต่อาการนี้มันจะถ้างั้นอาการนี้คือเห็นเบี้ยวอย่างเดียว
ค่ะเบี้ยว
แล้วก็มีจุดดำๆใหญ่ๆขึ้นมา
ใช่ค่ะเหมือนมีอะไรคนไข้จะบอกว่าเหมือนมีอะไรมาบังอยู่ตรงกลาง
อืม
นะคะ
บางใหญ่ไหม
แล้วแต่ขนาดของของของเซลล์ที่เสื่อมไป
เซลล์ที่เสื่อม
ถ้าเกิดว่ามีเซลล์ที่เสื่อมกว้าง
อืม ครับ
จุดที่บังก็จะใหญ่แต่ว่ารอบๆเนี่ยจะยังเห็นอยู่ คือสมมติมองไปเรายังเห็นตึกเห็นอะไรอยู่
อืม
แต่สมมติมองหน้าคุณสุรนันท์เนี้ยค่ะก็คนไข้ก็จะบอกว่าไม่เห็นจมูกไม่เห็นปากหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมผู้ชายบางคนบอกอ่ะมองหน้าภรรยาไม่เห็นเลย <laughs> ตกลงเป็นทั้งสองสองข้างไหมคุณหมอมันเป็นพร้อมๆกันไหมหรือว่ามันอาจจะเป็นข้างเดียวอีกข้างไม่เป็น
เออ เอ่อโดยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวโรคนี้มักจะเป็นสองข้างนะคะแต่คนที่เป็นแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอ่อมักจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งคือมักจะไม่เกิดพร้อมๆกันสองข้างคือมักจะมีข้างหนึ่งที่มันเสื่อมเร็วกว่าแล้วก็มีอาการก่อนนะคะแล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดตามมาเพราะส่วนใหญ่ตาสองข้างของเราเนี่ยมันมักจะเสื่อมไปพร้อมๆกัน
อืม ครับ อืม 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 ถ้าเราปล่อยให้เสื่อมไปเรื่อยๆจุดสุดท้ายมันคืออะไรมันจะบอดสนิทไหมอ่ะผมถามเลย
เอ่อ เอ่อโรคนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่บอดสนิทนะคะจะมีโอกาสน้อยน้อยกว่า
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะบอดสนิทบอดสนิทของหมอคือว่ามืดไปเลยนะคะเอ่อส่วนใหญ่เนี่ยคือตรงกลางไม่เห็นคือคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการอ่านหนังสือ
มืดไปเลยอืม อืมฮึ ครับ
คนไข้ก็จะบ่นว่าเซ็นเช็คไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีปัญหาตรงจุดนี้มากกว่า
อ๋อ อ่าอ่าอ่า แต่ว่าถ้าทำงานอื่นๆเนี่ยบางทีทักษะอื่นอะมันอาจจะช่วยขึ้นมา
ใช่ค่ะนะคะ
โอเคถ้าเกิดเป็นคนที่อ่านหนังสือเขียนหนังสือเนี่ยจะมีปัญหาเยอะ
อาจจะลำบากค่ะ
ฮะ ผมก็ต้องถามคำถามเดิมแหละ ก่อนรักษาเนี่ยป้องกันได้ไหม
เอ่อก็ป้องกันได้นะคะแต่อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ฮะ อืม
คืออันที่หนึ่งก็คือคงจะต้องไปหลีกเลี่ยงไอ้ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดได้อย่างที่เน้นเลยคือเกือบที่เจอบ่อยๆเลยคือสูบบุหรี่
ครับ อืม
นะคะคือสูบบุหรี่เนี่ยโอกาสที่จะเป็นสูงมากๆนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
การงดสูบบุหรี่นะคะก็จะช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ลง
ครับ ครับ
นะคะส่วนกลุ่มคนที่มีความดันโลหิตสูงคอเลสเตอรอลในเลือดสูงเนี่ยก็ต้องดูแลนะคะส่วนที่มาจากพันธุกรรมเราคงแก้ไม่ได้เพียงแต่ว่าการที่ได้รับการตรวจหมายถึงว่าถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีโอกาสจะเป็นเนี่ยการตรวจอย่างน้อยปีละครั้งโดยจักษุแพทย์เนี่ยนะคะก็จะช่วยทำให้เราเอ่อให้เราบางทีเราอาจจะคุณหมอจะ
ก็ต้องดูแล ครับ อืม
detect ไอตัวโรคนี้เนี่ยได้เร็วขึ้นเพราะว่า
ครับ อืม
โรคนี้เนี่ยถ้ารักษาเร็วโอกาสที่ ผลการรักษาจะดีเนี่ยจะสูง
ก็จุดดำมันเล็กหน่อย
นะคะ
มันก็ง่ายขึ้นแต่ที่ถ้าถ้าเกิดผมไม่เป็นคนสูบบุหรี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอ่อชีวิตผมปกติมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นเหมือนกัน
ก็มีโอกาสนะคะนะคะ
ไม่ไม่มีวิถีชีวิตอะไรที่ทำให้ผมต้องเปลี่ยนแปลงเช่นอาหารการกินอะไรพวกนี้มันจะช่วยไหม
เอ่อ เรื่องอาหารเนี่ยมันยังไม่ได้มีการพิสูจน์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะคะแต่ว่าเเราก็พบว่าอย่างมีมีการศึกษาที่เมืองนอกเป็นระดับชาติของที่อเมริกาเลยนะคะเขาพบว่าเอาคนไข้ที่เป็นจอรภาพจุดศูนย์กลางจอภาพเสื่อมที่เป็นแล้วตาหนึ่ง
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็มาทานวิตามิน
อืม
วิตามินรวมซึ่งมันมีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน
ครับ
E แล้วก็สังกะสีนะคะทองแดงพบว่าไอตัว
ครับ อ่า
ตาอีกข้างหนึ่งเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดแบบตาข้างที่เป็นแล้วเนี่ยมันช้าลง นะคะเพราะฉะนั้น
อืม
การรับประทานเขาก็ เท่าที่เราทราบคือการรับประทานพวกผักนะคะ
อืม
ผักสดผักใบเขียว
อ่าที่เขาบอกที่เขาสอนเด็กบอกกินแครอทแล้วตาดีนี่จริงป่ะ
จริงค่ะเพราะแครอทมันมี
ผมก็จะถามนี่แหละ
มันมีเบต้าแคโรทีนค่ะนะคะแล้วก็
อืม ฮะ
แล้วก็พวกปลาทะเลน้ำลึกที่มีพวกโอเมก้าสามมันก็จะช่วยบำรุงเซลล์แต่ว่ามันอย่างพวกการการทานพวกนี้มันไม่มันไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
ครับ อืม ครับ
ที่บอกว่าถ้าทานในคนปกติแล้วเนี่ยมันจะช่วยชะลอหรือเปล่าแต่จากการศึกษาในคนที่เป็นจุดศูนย์กลางจอภาพเสื่อมนี่เขาพบว่ามันช่วยชะลอ
อ่า แต่โดยทั่วไปก็อาจจะถนอมตาเรา
ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือการทานผักทานปลาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นโทษกับร่างกายอยู่แล้ว
ครับ โอเค
นะคะ
ครับนั่นก็คือช่วงที่สองของรายการสุรนันท์วันนี้นะครับผมอยู่กับคุณหมอหทัยรัตน์พิพิธวิจิตรกรนะครับจากสุขแพทย์จากโรงพยาบาลรัตนินเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่อง เอ เอ็ม ดี ครับว่านอกจากจะป้องกันได้แล้วเนี่ยมีวิธีรักษาหรือไม่ครับ
ผิวใสของเขา เห็นเมื่อไหร่ก็อยากลูบไล้ ถึงหมั่นไส้แต่ใจก็หมั่นเขี้ยว
นีเวีย White for Men สูตร Deep Repair ฟื้นบำรุงผิวคล้ำเสียของผู้ชายให้กระจ่างใสจริง ห้า ประการ
Baby, please don't go.
เสน่ห์ผิวใสได้เห็นเป็นโดน นีเวีย Body Whitening for Men
เด็กคนนี้ เพิ่งลืมตาดูโลกไม่ถึงสองปี เธอคือดวงใจของพ่อแม่ เธอบริสุทธิ์ และยังไร้เดียงสา แล้วคุณมาทำร้ายเขาทำไม หยุดทำร้ายผู้อื่น หยุดสูบบุหรี่ในที่ห้ามสูบ
เรื่องของเธอยิ่งกว่าเทพนิยาย เธอโด่งดังเป็นที่ยอมรับในความ สามารถ
Are you at a loss for words, Josh?
What do you mean she's gonna change T V forever? Well, find out.
มีแต่เขาเท่านั้นที่พร้อมไล่ล่าความจริง
In every home on the planet.
Who is Scarlet? I mean the real Scarlet. The evidence is staring you in the face.
แต่ทุกอย่างไม่ใช่แค่ที่คุณเห็น Scarlet สุดยอดทีวีซีรีส์รุ่นล่าสุดจาก แอล จี
ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสุรนันท์วันนี้นะครับกับผมสุรนันท์เวชชาชีวะผมอยู่กับคุณหมอหทัยรัตน์จากโรงพยาบาลจักษุรัตนิน คุณหมอครับ รักษาได้ไหมเพราะเป็นไปแล้วเนี่ยสมมติเป็นไปแล้วกินแครอทไม่ทัน <laughs> นะครับ
กินไม่ทันแล้วค่ะ
กินไม่ทันแล้วเนี่ย เห็นจุดดำๆแล้วเนี่ย เอาเอาก่อนว่าพอมีอาการอย่างนี้ปั๊บเนี่ยก็ควรจะไปหาก่อนเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอหาแล้วคุณหมอสิ่งแรกคุณหมอทำคืออะไร
เอ่อก็คืออันที่หนึ่งคือต้องตรวจประเมินดูก่อนนะคะว่าคือจุดศูนย์กลางจอภาพเสื่อมเนี่ยมันจะมีอยู่สองกลุ่ม
อืม ครับ
กลุ่มแรกเนี่ยเป็นแบบแห้งคือเซลล์มันค่อยๆตายลงช้าๆนะคะซึ่งกลุ่มนี้ไม่มีวิธีการรักษา
อืม อืม อืมคือเป็นธรรมชาติ
นะคะนอกจาก เป็นธรรมชาตินะคะแต่ว่ามันจะมีการเสื่อมลงช้าๆคือระดับสายตาจะแย่ลงช้าๆไม่ได้เร็วนะคะ
ครับ อืม ครับ
ทีนี้ในปัจจุบันก็คือส่วนใหญ่เราจะเน้นเรื่องการรักษาในกลุ่มที่สองคือแบบเปียกแบบเปียกคือยังไงคือพอเซลล์มันมีการเสื่อมแล้วเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดงอกขึ้นมา
อืม อืม ครับ ครับ
ซึ่งเส้นเลือดพวกนี้ค่ะมันจะมีการมีน้ำเหลืองรั่วออกมาจากเส้นเลือดนะคะแล้วก็บางส่วนเนี่ยมันจะแตกออกได้เองคือเหมือนกับเราเบ่งไอจามนิดหน่อยอะไรก็แตกเองได้
อืม อืม
ทำให้มีเลือดออกอยู่ใต้จอภาพ
จะเห็นเป็นแบบเส้นเลือดแตกตรงตรงตาแบบคน
เอ่อคือถ้าเส้นเลือดแตกปุ๊บเนี่ยมันจะมืดตรงกลางทันทีเลยค่ะ
อ๋อมันก็เหมือนกับน้ำท่วมเข้ามา
ฉับพลันใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับครับ อืม
นะคะก็เอ่อ
อืม
การรักษาเราก็จะประเมินก่อนว่าเป็นถ้าเป็นแบบเปียกเนี่ยเราก็จะต้องดูลักษณะของเส้นเลือดนะคะว่า
ครับ ฮะ
มีลักษณะยังไงเหมาะกับวิธีการรักษายังไงโดยการฉีดสีนะคะ
ครับ ฉีดสี
เอ่อเราเรียกว่า fluorescein angiogram นะคะซึ่งก็คือฉีดฉีดยาตัวหนึ่งเข้าไปในเส้นเลือด
ครับ อ่า ครับ
ยามันก็จะวิ่งไปที่เส้นเลือดที่ตาแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้นะคะ
อืม
ก็จะมาดูนะคะ
ดูดูแล้วทำไง
ดูแล้วก็จะดูว่าจะใช้การรักษาแบบไหน
มีวิธีการกี่วิธีเนี่ย
ในคือต้องย้อนไปตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะคะถ้าเป็นโรคนี้สมัยก่อนเนี่ยวิธีการรักษาเนี่ยแทบจะไม่มีนอกจาก
ครับ อืม
การฉายเลเซอร์นะคะซึ่งเป็นเลเซอร์ปกติเลเซอร์ร้อนคือยิงเข้าไปปุ๊บเซลล์ตรงนั้นก็ตายไปด้วยคือเซลล์ประสาทตาตรงนั้นก็ตายไปด้วยเพราะฉะนั้น
อืม อืม อ่าก็ยังเป็นจุดดำหรือเป็นเบลออยู่เหมือน่เดิม
ใช ใช่ค่ะแต่เหมือนกับป้องกันไม่ให้เส้นเลือดมันแตก
อ๋อ
นะคะเพราะถ้าแตกแล้วพื้นที่ที่ดำมันอาจจะใหญ่มากขึ้นนะคะ
อืมและอาจจะอันตรายกว่าเดิมครับ
ใช่ค่ะแต่ตรงกลางก็ยังดำอยู่นะคะ
ครับฮะ
พอในยุคถัดมาเมื่อ แปดเก้า ปีก่อนเนี่ยนะคะก็มีเราเรียกว่า
อืม
photodynamic therapy นะคะซึ่งเป็นการฉีดยาตัวหนึ่งเข้าไปในเส้นเลือดยาตัวนี้มันจะไปจับกับไอ้พวกเส้นเลือดที่มันงอกผิดปกติ
ครับ อืม อืม
แล้วก็ฉายเลเซอร์เข้าไป
อืม
เพราะฉะนั้นเออเลเซอร์ตัวนี้มันจะถูกดูดด้วยยาเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีเฉพาะเส้นเลือดที่ฝ่อแต่เซลล์ประสาทตาที่อยู่เหนือเส้นเลือดเนี่ยก็จะไม่เสียไปด้วย
ครับ อืม อืม
นะคะ
ผมเริ่มเป็นโรคประสาทแล้วนี่ผมคุยกับคุณหมอผมเริ่มปวดตาแล้ว <laughs> แบบแบบคนไข้ปกติอะเริ่มกลัว <laughs> ต่ออ่ะอีกวิธีหนึ่งมีอะไรนะฮะวิธีใหม่วิธีใหม่ใช่ไหมอืม
เอ่อแล้วก็อีกวิธีหนึ่งวิธีล่าสุดเลยเนี่ยค่ะคือการฉีดยาเข้าไปในตา
อืม
หลักการก็คือว่าเส้นเลือดพวกนี้เนี่ยมันมันงอกขึ้นมาเพราะมันมีสารเคมีในตาบางตัวที่มันสร้างขึ้นมาเยอะกว่าปกติ
อืม
ยาตัวนี้มันก็จะไปจับกับสารเคมีเหมือนกับไม่ให้สารเคมีมันมันออกฤทธิ์เหมือนกับเราไม่ให้ปุ๋ยต้นไม้อะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นต้นไม้มันก็งอกไม่ได้
ครับ อืม อืม
นะคะ
เออของพวกนี้เนี่ยคุณหมอ ผมต้องคือคนฟังเนี่ยอาจจะงงมันเป็นอาการเฉพาะตาเลยใช่ไหม มันไม่ใช่มันไม่ใช่เหมือนกับมะเร็งหรืออะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ๋อไม่ค่ะมันมันไม่ใช่มะเร็งค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ได้เป็นไม่ได้บอกว่าเป็นประเภทของมะเร็งอ่ะประเภทหนึ่งไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะค่ะโรคนี้เป็นแล้วไม่ตาย
เป็นแล้วไม่ตาย
ค่ะ
เป็นแล้วอาจจะเพียงแต่เบลอไปเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าฉีดแล้วการได้ผลล่ะฮะฉีดยามันได้ผลแค่ไหน
เอ่อ ถ้าเป็นในระยะเริ่มต้นเนี่ยการฉีดยาเนี่ยโอกาสที่ระดับสายตาจะดีขึ้นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าข้อเสียของการรักษาไอตัว
ครับ
เอ เอ็ม ดี ในในยุคปัจจุบันนี้คือว่าเอ่อเอ่อมันไม่มีการรักษาที่แบบฉีดยาทีเดียวแล้วหายสนิทเลยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะต้องฉีดเป็นระยะ
อืม อืม ต้องฉีดเป็นระยะของพวกนี้ควรจะที่เขาเรียกว่าต้องหา
นะคะ
second opinion ไหมหาอีกสักคนเช็คให้แน่ไหม
เอ่อก็แล้วแล้วแต่นะคะคือในบางในในคนไข้บางคนเนี่ยถามว่าด้วยเอ่อการทำงานที่ปัจจุบันที่ที่รัตนินเองเนี่ยก็คือว่าถ้าในเคสที่เราสงสัยนะคะหมายถึงเราดูแล้วเราไม่แน่ใจเนี่ย
ครับ ครับ อืม อืม
ตัวหมอเองทีหมอก็ยังต้องส่งไปขอ second opinion ขอ
อ๋อ
third opinion คือช่วยๆกันคิด
อ๋อ ให้ช่วยกันดู
ใช่ค่ะแต่บางบางโรคเนี่ยไอ้บางบางอันเนี่ยเห็นแล้วมันก็คือแบบใช่แน่ๆก็อาจจะไม่ได้มีความจำเป็น
ฮะ ชัด อืม ครับ
นะคะ
ตอนจบเนี่ยคำถามสุดท้ายก็คือว่าในโรคทั้งหมดเนี่ยคุณหมอเห็นมาเยอะ
ค่ะ
ดวงตาคนไทยเนี่ย ดีที่สุดคือรักษาตาคือถนอมดวงดวงตาของคนไทยเนี่ยคนพวกเราควรจะดูแลตัวเองยังไงครับ
เอ่อก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งนะคะ
ครับ
การดูแลเรื่องอาหารนะคะก็คือการทานผักสดนะคะผักใบเขียวทุกชนิดเลยนะคะทานปลาทะเลน้ำลึกหาง่ายๆคือปลาทูบ้านเรา
ครับ อืม ครับ อืม อืมอืม
นะคะ เอ่อแล้วก็สองคือว่านอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
กินน้ำพริกปลาทูอย่างเดียวเลยครับฮะ
<laughs> นะคะ
ฮะ
แล้วก็เอ่อการใส่แว่นกันแดด
นอนหลับ ใส่แว่นกันแดดครับ
นะคะที่มีการ ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะช่วยลดภาวะโรคตาหลายโรคเลยนะคะที่จะเกิดขึ้นได้
อ่าฮะ ฮะ ครับ ครับผม อืม
นะคะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือว่าถ้าอายุเกิน สี่สิบเนี่ยก็ควรจะพบจักษุแพทย์อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งถึงเราจะรู้สึกว่าตาเราแข็งแรงดีก็ตาม
อืม ปีละหนึ่งครั้ง คือท่านที่ตรวจร่างกาย ทุกปีอยู่แล้วเนี่ยก็ควรจะแวะหาจักษุแพทย์ด้วยตรวจตาด้วยเลย
ใช่ค่ะเพราะเดี๋ยวนี้ใน ในแพ็กเกจของบางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะมีตรวจตาด้วย
ครับ ตรวจตาด้วยอืม
นะคะอยู่ในแพ็กเกจที่เราตรวจร่างกายประจำปีอยู่แล้ว
โอเคเดี๋ยวผมไปเพิ่มของผมขอบคุณมากครับคุณหมอครับวันนี้
นะคะ ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
ครับนั่นก็คือคุณหมอหทัยรัตน์พิพิธวิจิตรกรนะครับจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจอประสาทตาและต้อหินจากโรงพยาบาลจักษุรัตนินนะครับสำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังที่ต้องการเสนอ รายชื่อ แขกร่วมรายการนะครับหรือมีประเด็นคำถามใดที่ผมอยากให้ผมถามแทนเนี่ย เสนอมาได้ที่ post tv at bangkok post dot co dot th หรือแฟกซ์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ศูนย์ สาม แปด สี่ ศูนย์ นะครับ เอส เอ็ม เอส ศูนย์ แปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ศูนย์ สาม ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยนะครับทางรายการมีของที่ระลึกเป็นกระเป๋าแจกให้วันละสามใบ สำหรับวันนี้ผมสุรนันท์เวชชาชีวะพร้อมทั้งคุณหมอหทัยรัตน์พิพิธวิจิตรกรขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ